เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมเปิดตัวซีนใหญ่เกิน เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอายคนมากกว่า
อืม นี่เรียน section เดียวกับเราเลยอะ เราชื่อเต่านะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราทิวลิป
ไปเรียนด้วยกันเลยไหม
อืม
ไป เดินไหวใช่ไหม
ไหวไหว
เฮ้ยนโมนโมจำเราได้ปะ
เต๋าปะ
เออใช่
ตอนลงทะเบียนหอ
ใช่ใช่เอ๊ะว่างปะเนี่ย
ว่างว่างนั่งได้เลยเว้ย
นโมนี่ทิวลิปนะทิวลิปนี่นโมเราเจอนโมตอนที่ลงทะเบียนหอนายอะแต่ว่าเราไม่ได้นะมันเต็มซะก่อนอะแต่นโมได้
สวัสดีนะนะโม
เออ มึงมีหออยู่ยังวะ ถ้ายังไม่มีมาอยู่กูได้นะเว้ย รูเมทกูไม่ค่อยอยู่อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรกูได้หอนอกแล้วอยู่หน้ามหาลัยนี่เอง
อืม
เอาเอาเอานั่งกันให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเริ่มควิสกันก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น
ตกปะ ไม่ใช่ของเราอ่ะ
เออคะแนนฉันแย่มากเลยอะ
ทิวลิปแกแม่งโคตรจะเลิศอะทำ quiz ถูกอยู่คนเดียวทั้งคลาส
ไม่ขนาดนั้นหรอกแกเกือบพลาดไปข้อหนึ่งเหมือนกันน่ะ อ่า แก นั่งด้วยกันปะ
ไม่อะ นี่แกรู้จักใบข้าวด้วยเหรอ
เพิ่งรู้จักวันนี้เนี่ยแหละ ชื่อใบข้าวเหรอ
เออดิแกอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า
ทำไมวะ
ก็มันเป็นคนแปลกๆอ่ะ เห็นไหมล่ะ ไม่มีใครคบมันเลย น่าจะเป็นพวกประหลาดประหลาดปะ
อืม ไม่มีใครคบหรือเขาไม่อยากคบใครเองวะ